โอมชานติ วันนี้วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับตดาเมื่อวันที่ 30 เดือนมีนาคม ปี 1998 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ จงสร้างสำนึกรู้ของการบรรลุผลทั้งหมดให้ปรากฏออกมา จงมีประสบการณ์กับสภาพที่ไม่สั่นคลอนของลูกแล้วจงมาเป็นผู้ที่หลุดพ้นในชีวิต วันนี้พ่อผู้ประทานโชคกำลังดูลูกๆที่มีโชคที่สูงส่งที่สุดของท่านในโลก พระเจ้าเองนั้นกำลังร้องเพลงสรรเสริญโชคของลูกแต่ละคน ดวงญาณแน่นอนร้องเพลงสรรเสริญพ่อตลอดเวลา แต่พ่อเองท่านนั้นเดี๋ยวนี้กำลังร้องเพลงสรรเสริญลูกๆลูกเคยคิดไหมแม้ในความฝันของลูกว่าโชคของลูกนั้นสามารถที่จะสูงส่งเช่นนั้น อย่างไรก็ตามมันได้ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แม้ผู้คนในโลกจะพูดว่าพระเจ้าสร้างมัน พวกเขาก็ไม่ได้รู้จักพระเจ้าหรือสิ่งสร้างของท่าน ลูกที่มีโชคแต่ละคนพูดจากประสบการณ์และด้วยความภูมิใจทางจิตวิญญาณของลูกว่าลูกคือบรามากุมารและบรามากุมารีผู้ที่เป็นของสกุลชีวา เรารู้ว่าบัพดาดานั้นได้สร้างเราขึ้นมาอย่างไร ไม่ว่าลูกนั้นจะเป็นเด็กเล็กหรือเป็นผู้ใหญ่พันดาบหรือชักตี ถ้าใครถามลูกว่าพ่อของลูกเป็นใครลูกจะตอบว่าอย่างไร ลูกก็จะพูดด้วยความภูมิใจว่าลูกนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยพ่อชีวาผ่านพ่อบรามาและนี่แหละทำไมลูกนั้นจึงเป็นลูกของพระเจ้า ลูกพบปะกับพระเจ้าโดยตรง ไม่ใช่ว่าลูกพูดว่าท่านนั้นเป็นพระเจ้า พ่อของลูก แต่ว่าท่านนั้นเป็นพ่อของลูก เป็นครูและก็สัตกุรูของลูกด้วย ลูกๆทั้งหลายนั้นมีความซาบซึ้งนี้ไหม เดี๋ยวนี้ให้ตบมือด้วยเพียงแค่มือเดียว เดี๋ยวนี้การเอ็กซ์ไซส์นี้ก็จะต้องถูกสอนให้กับผู้ที่แก่กว่าด้วยเช่นกัน ได้เห็นลูกๆมีความสุข บับดาดาก็แกว่งไกวในความสุข และก็พูดตลอดเวลาว่าว้าว ดวงญาณผู้ที่มีโชค ผู้ที่อยู่อย่างสูงส่ง ทุกๆคนและแต่ละคน และดวงญาณพิเศษของพ่อ จากรูปแบบของพ่อลูกมีประสบการณ์ของการหล่อเลี้ยงพระเจ้า การหล่อเลี้ยงพระเจ้านี้ได้รับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอดทั่วทั้งวงจรในชีวิตปรามินนี้โดยที่ดวงญาณจะมีประสบการณ์กับการอยู่อย่างเป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมด ความรักของพระเจ้าจะทำให้ลูกมีประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์ ความรักของพระเจ้าจะทำให้ลูกนั้นลืมสำนึกร่างกายของลูก เช่นเดียวกับสิ่งนี้แล้วมันยังทำให้ลูกลืมความรักที่เห็นแก่ตัวทั้งหมด ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่มีโชคเช่นนั้นที่ลูกกำลังได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระเจ้าด้วยความรักของท่าน ลูกดวงญาณนั้นแสนจะโชคดีที่พ่อนั้นเองได้ออกมาจากบ้านของท่านแล้วก็มาที่จะสอนลูกนักเรียนพระเจ้า ลูกนั้นเคยเห็นครูเช่นนั้นมาก่อนไหม ผู้ที่มาจากที่ไกลๆที่จะสอนลูกในทุกๆเช้า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกทำพ่อผู้เดียวให้เป็นโลกของลูกในชีวิตปรามิน แล้วจงมาเป็นโยคีที่ง่ายดายและเป็นธรรมชาติ ลูกๆทั้งหลายในชีวิตปรามิน ได้สัญญาที่จะมาเป็นของพ่อผู้เดียวไม่มีใครอื่นใด เมื่อพ่อเป็นโลกของลูก เมื่อไม่มีใครอื่นใด ต่อมาลูกก็จะมีสภาพโยคีที่เป็นธรรมชาติและง่ายดาย ถ้ามีใครอื่นใดลูกก็จะต้องเพียรพยายาม ให้สติปัญญาของลูกอย่าได้เล่ร่อนไปณที่ใด แต่ให้มันคงอยู่ที่นี่ ถ้าพ่อผู้เดียวเป็นทุกสิ่งของลูก สติปัญญาของลูกก็ไม่สามารถไปณที่อื่นใดได้ ในหนทางเช่นนี้ลูกสามารถที่จะมาเป็นโยคีที่ง่ายดาย เป็นคนผู้ที่มีสิทธิ์อย่างง่ายดายต่ออำนาจปกครองตัวเอง ให้แสงของจิตวิญญาณ อยู่บนใบหน้าของลูกสม่ำเสมอและมั่นคง คติพจน์ การมาเป็นอแวกและปราศจากร่างเหมือนกับพ่อ คือผลพิสูจน์ทางปฏิบัติของการหล่อเลี้ยงอแวก อัจฉะ โอมชานติ